ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາກິນ Pho Hoa บ่ได้มาຮ້ານນີ້ສິບກວ່າປີເລີຍພີ່ນ້ອງ ສິບກວ່າປີ ຕະກີ້ owner ນີ້ເປັນສ່ຽວເບິດນະ ປ່ຽນ owner ໃໝ່ແລ້ວບໍ່ຈັກ Hello hello ຮ້ານນີ້ຍັງຄືເກົ່າເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາສິບກວ່າປີຍັງຄືເກົ່າ ນັ່ງນີ້ລະ Pho Hoa ເອົາເມນູ Hello.
How are you? Long time no see, huh?
I know, man. How are you? You good?
Fine, thank you.
You still work here?
Yeah, only three days.
Three days? Oh, how the football? Good?
No football no good.
No good?
Yesterday I lost.
<laughs> Yeah. The same owner, huh? Everybody the same.
<laughs>
Long time no see.
Yeah.
Special. Đặc biệt.
Đặc biệt.
Yeah. Ice coffee.
Yeah.
Yeah.
Put lemon on the water. Lemon on the water.
Yeah.
ไปกวดเลือดมาพี่น้อง กินเหล้าหลาย
<laughs>
กวดเลือดมาต้องมาเพิ่มพลัง
Menu again.
เออ ກາເຟໂຊດາ ກາເຟຫວຽດ ຕ້ອງກິນແບບຊີ້ແຫຼະ ຄືວ່າກິນມາເຈີແຕ່ເຊົ້າອະ ບໍ່ໄປຫາໝໍມາ ສະບາຍສະບາຍສະບາຍເອື້ອຍ ໂອ້ ພາໄປວ່າກິນເຂົ້າເນາະຊອຍນີ້
ເອີ
ມາເຈີເຖົ້າແກ່ໃຫຍ່ ຊື້ນາງຊື້ນາງໄປໄປຫາໝໍມາ
ເອົາເລືອດວະ
ເອົາເลืອດ ກິນເຫຼົ້າຫຼາຍໂພດ
ໄປເອົາເລືອດແຕ່ເຊົ້າເລີຍ
ໂອ້ ພັກການເດ້ມື້ນີ້ໄປ เฟอฮ้านนี่ที่กินบ่ได้มากินโดนเลยนี่ อยู่ไคซื่อนะ เออเลยบ่มาบ่ได้กินโดนแล้ว มาแวะฮ้านนี้สิ
Yeah, yeah
สิบกว่าปีแล้วนี่ แม่นล่ะ แถวบ้านทำก็อยู่ที่นี่แหล้วเนาะ ถนนแถวบ้านพี่น้องเฟอฮ้านข้างบ้าน มามาส่งกาแฟ
You still play stop
Yeah.
How about you?
มา โอเค กาแฟนมเย็น มาพี่น้อง กาแฟเฟอ โอ้เฟอ
Yeah, I need to order to go. Um,
อันนี้ สิ้นอยู่ทางนอก
the rice, uh, yeah, but the shredded
ปลาเด้อกินเฟอเด้อ
yeah, this one. Yeah, to go.
แม่ล่ะกินท่าได้บ่ได้เรื่องเลยนี่เอ้ย ฮะ เออ กินท่าบ่ได้เรื่องเลยนี่นะ มามาลองซีก็ original โอ้ยังแซ่บคือเก่า รสเข้มข้น อืมยังบ่เปลี่ยนยังแซ่บคือเก่า original ก่อนบ่ต้องปรุง บ่ต้องปรุงเทื่อ อืม hangover มากินอย่างนี้แห้งเลย อืม มาบัดนี้ มาปรุงหน่อยหนึง บักนาวเข้าไป ให้มีรสส้ม ศรีราชาเข้าไป ต้องกินเผ็ดๆ เขาเรียกมาอย่างไรนี่ oyster sauce
ฮอยซิน
ซอยชิ้นน่ะ ขาดบ่ได้ก็บัวละพา กินเฟือขาดตัวนี้ไปนะบ่ขาดเด้ อืม กินเฟือ ขาดตัวนี้ไป ยัมมี่ยัมมี่ โอ้ รสชาติคักเลย มาทุกคน เฝอ เฝออย่างเขาเรียกเฝอเฝอหัว ร้านนี้ร้านนี้เปิดมาประมาณ จักปีละสามสิบกว่าปีแล้วมั้ง ห้าง original อืม แซ่บ รสกลมกล่อม <laughs> ได้ได้ มาลูกชิ้นลองลูกชิ้น อืม ครับ โอ้ ชิ้นนี้ละลายในปาก มันต้องจ้ำ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เฟออยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ อยู่ถนนบางเล็กกับเฮเซียนดา ผู้ดีกิน เออหาเนี่ย บ่ได้มากินโดนเลย หลายสิบปี สิบกว่าปี อืม จ้ะ
อ่ะ
หน่วยน้อยเพราะว่าถ้วย
อ๋อ ถ้วยน้อยแล้วเขาให้ถ้วยน้อยน่าจะเอาถ้วยใหญ่หน่อยนึงเลยเนาะ
เออ
ถ้วยน้อยก็ดีอย่างนี้นะ ว่าถ้วยน้อยถ้วยก็เลยน้อยเลย แม่นบ่ล่ะ
เออเป็นจังได๋แซ่บอยู่เฟอซีน
มันบ่แซ่บแซ่บอ่ะลูกอันนี้กินนะ
กินแบบจืดๆเนาะ
เออ เส้นงัว
แบบ
บางๆจืดๆนะ
เออแซ่บแซ่บ
กินแบบเบา
วันวันนี้คือตื่นแต่เช้ามากินเฟอ มีทางไปบ่ได้หน่อย
ๆมีเรียกออกไป
โอ้
ไปพูดขึ้นภูเถอะนะมากิน
โอ้แม่นว่ะอ่ะ good luck good luck
เจ้า
เออ
ขึ้นขึ้นภูเมื่อวานนี้บ่ได้ขึ้น
ว่าเออ good luck good luck
เออเมื่อวานนี้ฟุต เมื่อวานนี้ฟุตบอลเลยเนาะมื้อนี้ขึ้นภู
เออ เป็นจังได๋รวยบ่ฟุตบอล
โอ้ฟุตบอลก็เรื่อยแหละเป็น
เรื่องบ่ ดีดีดี
ดอกหลาย
เป็นจังได๋แซ่บอยู่ว่ะ พอกินของร้านนี่ บ่ได้มากินโดนคือเก่าเนาะบ่ตกบ่เปลี่ยนคุก อ่ะมาลองกาแฟ โอ้ มาลองกาแฟ ขม โอ้พี่น้อง เบิ่งลูกชิ้น น้อยเกิน ครับ มาลุย อืม คัก เบิ่งแกงไอ้แซะ อันนี้กินบ่เบิดสั่งถ้วยใหญ่โพดแกงไอ้แซะ โอ้คักหลายเบอร์ฮ้านบ่ได้มากินโดนยังแซ่บคือเก่า เอา คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย